ต่อสู้กับชนชั้นนำเดิมที่มีอยู่ นะครับก็พวกเรียกฝ่ายจงฝ่ายเจ้าอะไรเงี้ยนะจึงเกิดเหตุไอ้เรียกอะไร กบฏบวรเดชอะไรก็มีการต่อสู้กันนะระหว่างสองแนวคิดระหว่างอนุรักษ์นิยมกับพวกที่เป็นเสรีนิยมเป็นประชาธิปไตยในประเทศไทยมันก็เป็นการต่อสู้ของ สองกลุ่มความคิดใหญ่ๆก็คือพวกที่เป็นพวกอนุรักษ์นิยมนะมีความเชื่อและยังศรัทธาในรูปแบบการปกครองแบบเดิมนะอย่างเช่นกบฏบวรเดชแล้วก็ส่วนที่เป็นพวกกลุ่มคณะราษฎรเนี่ยแต่ว่าคนสองมันก็ไม่ใหญ่พอนะกลุ่มคณะราษฎรก็มีฐานอยู่จำนวนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มีฐานสนับสนุนจากฐานข้างล่างไม่ได้เกิดจากการตื่นตัวทางการเมืองจริงๆของคนข้างล่าง นะครับดังนั้นเนี่ยการต่อสู้ในรอบหลายๆปีในหลังจากเหตุการณ์2475แล้วเนี่ยมันก็เป็นการช่วงชิงอำนาจกันในส่วนบนประชาชนก็ค่อยๆดูไปแล้วก็เรียนรู้ยังไม่ตื่นตัวเท่าไหร่ ดังนั้นประเทศมันก็ยังไม่ไปสู่ยุคสมัยใหม่แบบเดินหน้าดิวมามันก็ยังมีการเขาเรียกการต่อสู้กันระหว่างคนข้างบนนะช่วงชิงอำนาจกันแล้วก็ต่อสู้กันภายใต้ความคิดความเชื่อในรูปแบบของรัฐ จนกระทั่งนะครับจนกระทั่งเกิด เปลี่ยนช่วงที่เป็นรอยต่อสำคัญคือยุคที่ มีการปฏิวัติในช่วงปี 2501 อะไรเงี้ยสฤษดิ์ก็เข้ามานะครับจอมพลสฤษดิ์ก็เข้ามา เรียกสถาปนารัฐแบบเดิมอ่ะก็กลับมาแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนพลิกกลับไปเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าก็ เรียกว่าอะไรฮะก็โอเคเราก็มีนายกรัฐมนตรีมาจากพวกกลุ่มอนุรักษ์นิยม นะครับพวกนี้ก็เข้ามาวางรากฐานใหม่กันในสังคมไทยนะครับก็ฟื้นฟูแนวคิดแบบ แนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมก็กลับมานะครับมีการเปลี่ยนแปลง วันชาติใช่ไหมครับในสมัยหลัง2475เนี่ยวันชาติเนี่ยก็คือวันนี้แหละฮะวันที่24มิถุนายนนะครับเป็นวันชาตินะครับแต่หลังจากยุคจอมพลสฤษดิ์ปุ๊บจอมพลสฤษดิ์ก็เปลี่ยนวันชาตินะครับเปลี่ยนจาก2475เนี่ยไปวันที่5ธันวาคม การที่วันชาติเนี่ย เป็นวันที่24มิถุนาเนี่ยมันมีนัยยะนะครับมันมีนัยยะทางการคือมันเป็นการตอกย้ำ นะครับมันเป็นการตอกย้ำว่ารัฐสมัยใหม่เนี่ยมันหมายถึงประชาชน เพราะวันที่24มิถุนาเนี่ยมันเป็นวัน kick off วันสถาปนาระบอบประชาธิปไตยดังนั้นเนี่ยการที่คณะราษฎรเนี่ยมองว่าจะเอาละรัฐสมัยใหม่มันต้องมีวันชาติประเทศมันต้องมีวันชาติและให้ความสำคัญกับชาติ แต่ชาติในความหมายหลัง2475เนี่ยมันหมายถึงยุคสมัยใหม่มันหมายถึงประชาชนมันหมายถึงประชาธิปไตย ทีนี้เนี่ย ถ้าขืนปล่อยจอมพลสฤษดิ์ก็คิดว่าถึงปล่อยให้พวกลัทธิประชาธิปไตยมันเติบโตเบ่งบานอะไรที่มันเป็นมิติทางวัฒนธรรมเป็นอะไรทำนองนี้นะเขาก็ต้องพยายามเปลี่ยน นะบอกก็เป็นพวกอนุรักษ์นิยมใช่ไหมเขาก็เข้าไปมุ่งเข้าไป ไปเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงคำขวัญ นะครับหรือไอตัวที่เป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นกิจกรรมหรือตัวสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตย นี่ดีว่าเขาไม่ทุบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ยังเหลือสัญลักษณ์อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็เป็นไงฮะพอมีอยู่ปุ๊บก็กลายเป็นสัญลักษณ์เวลามีการเคลื่อนไหวเรื่องประชาธิปไตยอะไรก็คนก็จะ เดินไปถือเป็นแลนด์มาร์คนะครับเป็นจุดสำคัญในการที่จะออกไปแสดงออกในเรื่องประชาธิปไตยก็จะไปเริ่มต้นกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โอเคย้อนกลับมาถึงเลยกลับมาอีกหน่อยนะครับพอประชาชนเนี่ยมันเริ่มตื่นตัวคือกลุ่มคนที่ตื่นตัวมันก็ค่อยตื่นตัวกันทีละกลุ่มละครับนะครับ2475ก็เกิดจากการตื่นตัวของพวกขุนนางขุนศึกคนรุ่นใหม่คนหนุ่มนะ พวกนี้ก็ตื่นตัวเพราะว่ามันมีโอกาสไปเห็นโลกทัศน์เห็นโลกภายนอกนะครับตื่นตัวมองเห็นจินตนาการได้ว่าประเทศเนี่ยมันควรจะถึงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังเหมือนเดิมอยู่ยังมีชุดความคิดหรือบางทีอาจจะไม่ได้รับอิทธิพลใดๆเลยนะครับ จนเหตุการณ์14 ตุลาเนี่ยมันก็เป็นวิวัฒนาการของคนที่มาเริ่มอ่านหนังสือออกนะครับเป็นปัญญาชนนะครับศึกษาโอเคอาจจะไม่เคยนักศึกษาพวกนี้อาจจะไม่เคยไปเรียนรู้ในต่างประเทศแต่ว่าไอ้หนังสือเนี่ยที่มีการแปลมีการเอามาเขียนใส่กันเนี่ยนะครับมาได้อ่านเนี่ยมันทำให้คนหนุ่มสาวหรือปัญญาชนในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมองเห็นโลกอ่ะ มองเห็นว่าโลกมันเป็นยังไง แล้วมันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องยุคสมัยเก่าใช่ไหมครับแล้วมีการพูดถึงจินตนาการของโลกสมัยใหม่ หรือรัฐสมัยใหม่ พวกปัญญาชนทั้งหลายที่ใช้ความคิดเนี่ย เขาก็เริ่มคิดเริ่มใช้ปัญญานะครับมองไปมองมาโอ้โหนี่มันประเทศปกครองโดยจอมพลถนอมนะทหารนะรัฐธรรมนูญก็ไม่เขียนสักทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ปล่อยให้โครงสร้างทางอำนาจและการใช้อำนาจของชนชั้นปกครองนั้นเนี่ย เป็นการใช้อำนาจแบบเรียกอะไรครับเบ็ดเสร็จนะครับมีอำนาจแบบเผด็จการนะจะจับใครไปยิงเป้านี่ก็ได้นะมีม.17 มีอะไรนะครับแต่ว่ายุคหลังเราก็มีม.7 นะครับแต่ว่ายุคนั้นเป็นม.17 ม.17 เขาก็คือมแบบเป็นกฎหมายประเภทอะไรแบบไม่ต้องผ่านกระบวนการยุติธรรมเห็นว่าไอ้นี่ผิดนะนายกรัฐมนตรีสั่งได้เลยชี้จับมันไปขังหรือเอาไปยิงเป้าทิ้งก็ได้ ไอ้นั่นก็เป็นยุคสมัยก็ทำให้พวกนักศึกษาปัญญาชนอะไรทั้งหลายนะเขาก็มองว่าเฮ้ยการปกครองอยู่อย่างนี้ไม่ได้ไอ้รูปแบบที่มีแบบม.17 อะไรเงี้ยมันเป็นรูปแบบการปกครองแบบรัฐสมัยเก่าเผด็จการ ไม่ให้ความเป็นธรรมหรือให้ความสำคัญกับประชาชนแล้วก็ไม่มีรัฐธรรมนูญด้วยนะที่จะบัญญัติว่าสิทธิของประชาชนนั่นคืออะไร ไอ้ม.17 อะไรอย่างเนี้ยมันเป็นก็เลยมันเป็นธรรมนูญการปกครองอ่ะด้วยที่เขียนโดยทหารน่ะ แต่ไม่ได้มันถูกสร้างขึ้นมาภายใต้ concept ของระบอบประชาธิปไตยดังนั้นเขาก็ออกมาเรียกร้องกัน นะออกมาเรียกร้องกันก็เพื่อจะบอกอย่างนี้ผมกำลังจะบอกว่าไอ้รัฐสมัยใหม่หรือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมันไม่ใช่แบบไปช้อปปิ้งแล้วไปเคาะมาซื้อจากเซเว่นแล้วก็มาเคาะประกาศลงหนังสือพิมพ์บอกประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยแล้วมันก็จะเป็นเลย ไม่ใช่แต่ว่ามันมีวิวัฒนาการของมันเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาคุยต่อกันเรื่องวิวัฒนาการของรัฐสมัยใหม่อันเนื่องมาจากการปฏิวัติ2475ครับสักครู่ครับ
ไอน์สไตน์บอกว่าอยากให้เด็กฉลาดต้องอ่านนิทานให้เด็กฟัง เมื่อเด็กได้ฟังนิทาน เด็กจะมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เด็กที่ขาดความคิดสร้างสรรค์ก็อาจจะมีพฤติกรรมที่ชอบใช้ความรุนแรง ไม่กล้าแสดงออก ขาดการเรียนรู้และการพัฒนาที่ดี ซึ่งอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติได้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์จินตนาการให้กับเด็กๆ ด้วยการบริจาคหนังสือภาพสำหรับเด็ก ได้ที่โครงการอ่านสร้างชาติ มูลนิธิกระจกเงา
กลับมาที่รายการประชาชน 3.0 ครับเราคุยกันเรื่องรัฐสมัยใหม่นะครับเมื่อเบรกแรกเราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ 2475 แล้วก็เลยมาถึงเรื่องเหตุการณ์ 14 ตุลาปี 2516 นะครับโอเค 2475 เป็นการ kick off เริ่มฝังแนวความคิดเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยเป็นจุดเริ่มต้นของรัฐสมัยใหม่ 14 ตุลาเนี่ยมีประชาชนจำนวนหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่เป็นปัญญาชนคนพวกนี้เรียนรู้และพัฒนาตนเองจากการศึกษาและเริ่มค้นพบแล้วว่า ตัวเองนั้นเนี่ยจะต้องเข้าไปมีบทบาททางการเมืองเพื่อกำหนดนะครับให้รัฐเนี่ยรูปแบบของรัฐเนี่ยมันขยับเดินไปข้างหน้าสักทีหลังจากที่ การปฏิวัติของจอมพลสฤษดิ์แล้วก็ต่อมาเป็นจอมพลถนอมเนี่ยปกครองในรูปแบบของรัฐเผด็จการทหารเนี่ยมาอยู่ละเป็น10ปีนะครับ10กว่าปีดังนั้นเนี่ยกลุ่มประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ยก็เริ่มออกมาขับเคลื่อนนี่แหละครับเป็น ผมคิดว่าเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มก้อนจริงๆนะขณะที่2475มีคนอยู่ไม่กี่คนน่ะหยิบมือเดียวอ่ะที่คิดเรื่องอ่านเรื่องประชาธิปไตยแต่ว่าความตื่นตัวจริงๆมันยังไม่เกิด ผมคิดว่าความเป็นมหาชนเนี่ยมันเริ่มต้นเนี่ย จากเหตุการณ์14 ตุลานี่แหละเราได้เห็นภาพการเดินขบวนครั้งใหญ่แบบใหญ่มากๆเนี่ยในเหตุการณ์14 ตุลาแล้วก็มีผลนะครับมีผลต่อการทำให้เกิดรัฐธรรมนูญปี 2517 แล้วก็ถือว่ารัฐธรรมนูญ 2517 เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งที่มีความก้าวหน้าในระบอบประชาธิปไตยนะครับถือว่าเป็นวิวัฒนาการสำคัญเป็นอีกจังหวะก้าวหนึ่งนะครับแล้วก็มีการเลือกตั้งนะครับแต่ว่า คือเราไม่ได้เดินทางเข้าสู่รัฐสมัยใหม่แบบประเทศโรยไปด้วยกลีบกุหลาบแล้วครับ เพราะว่าในขณะที่มันพัฒนามาถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขายังมีพลังอำนาจอยู่ใช่ไหมครับเขาก็สู้คืนนะครับตีโต้คืนนะเพราะเขาไม่ชอบรัฐสมัยใหม่ฮะคือรัฐสมัยเก่าเนี่ยอำนาจมันอยู่ที่เขาใช่ไหมเบ็ดเสร็จนะแต่ถ้าอำนาจเป็นหลุดอยู่ที่มือประชาชนว่าไอ้การกำหนดอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำไม่ได้เขาสูญเสียพื้นที่ทางการเมืองไปเขาย่อมมองเห็นว่าชนชั้นปกครองย่อมมองเห็นว่า ไอ้รัฐสมัยเก่ามันดีกว่ารัฐสมัยใหม่แน่นอนนะฮะ ดีกว่าแน่นอน ปล่อยให้ประชาชนไปเลือกกันนะไม่มีทางหรอกที่ประชาชนจะเลือกพวกเขา แพ้แน่นอนนะครับตั้งพรรคการเมืองขืนให้ประชาชนไปโหวตเนี่ยแพ้ดังนั้นเนี่ยเขาจึงไม่ชอบนะครับเขาไม่ชอบแล้วเขารู้สึกมันวุ่นวายนะครับและนับวันปล่อยให้รัฐสมัยใหม่มันเติบโตไปเรื่อยนับวันพื้นที่ของเขาจะลดลงเรื่อยๆนะครับลดลงเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเลยพยายามตอบโต้คืนนะครับไอ้พูดอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของบุคคลในบุคคลหนึ่งนะคือหมายความว่ามันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่มีความเชื่อมีชุดความคิดลัทธิความคิดในรูปแบบทางการเมืองแบบเดิมอ่ะ พวกนี้ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับเขาก็ต่อสู้กันนะครับจนเหตุการณ์6ตุลานี่ก็ถือว่าเป็นการสวิงกลับ โอ้โหเบิกบานมากเลย14ตุลา16เบิกบานนะครับประชาธิปไตยเบิกบานนักศึกษานี่ไปเคาะประตูบ้านเดินทางสู่ชนบทไปทำงานกับผู้ใช้แรงงานมีการรวบรวมกันไอ้หลังเหตุการณ์14ตุลาเป็นจุดเริ่มต้นของไอ้ค่าแรงขั้นต่ำนะครับการเรียกร้องค่าแรงขั้นเมื่อก่อนนี่มันไม่มีค่าแรงขั้นต่ำนะ ชาวนงชาวนานี่มันไม่มีหรอกครับว่าโอ้โหมันจะมาเรียกร้องปัญหาชาวนงชาวไม่มีสมัยก่อนไม่มีครับ จนยุคประชาธิปไตยเบ่งบานนี่แหละครับไอ้ปัญหาหรือประเด็นชาวบ้านการต่อสู้ของคนจนเนี่ยมันถึงเริ่มขึ้นเพื่อที่จะกดดันประชาชนเนี่ยเริ่มจะเข้าไปกดดันฝ่ายการเมืองฝ่ายนโยบายหรือชนชั้นปกครองว่าให้ดำเนินนโยบายที่สอดคล้อง กับคุณภาพชีวิตของประชาชน คือรัฐประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นรัฐที่ ความคนที่สำคัญที่สุดในรัฐสมัยใหม่เนี่ยคือประชาชน ตอนนี้เขาเรียกกันว่าอะไรฮะประชานิยม นะครับมันก็มีคนจำนวนหนึ่งพยายาม ไปสร้างวัฒกรรมประชานิยมแล้วก็บิด แนวความคิดเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยไปเป็นประชานิยมซะนะเพื่อที่จะไปดิสเครดิตนะครับลดทอนแนวความคิดแบบนี้
และแล้ว ความเคลื่อนไหว ก็ปรากฏ เป็นความงด ความงามใช่ความชั่ว อันอาจขุ่น อาจข้น หม่นมัว แต่ก็เริ่มจะเป็นตัว เป็นตน พอเสียงร่ำรัวกลองประกาศ